สวัสดีนะคะทุกคนนี่ตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานพระปกเกล้าข้างหน้านี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ แล้วก็มีศาลเจ้าพ่อ
กวนอู
กวนอู อยู่ตรงนี้นี่ บรรยากาศช่วง4-5 โมงเย็นนะคะ นี่ทางนี้ก็จะมีคนมานั่ง ช่วงเย็นดูพระอาทิตย์ตกนะ ก็จะมานั่งถ่ายรูปกันตรงนี้ มีเรือด้วยนะคะ ตอนเย็นนี่เรือตรงนี้เรือ กินอาหารชมวิว
ฝรั่งสวย ตัวเล็ก ผิวขาว
นี่เรือนี่นะแต่ตอนเย็นจะมีทั้งดนตรีสดนะ มีบุฟเฟ่อาหาร
ร้านอาหารในบนเรือ
ใช่
ร้านอาหารบนเรือ
อยู่แม่น้ำเจ้าพระยา
วิวแม่น้ำเจ้าพระยา
เดี๋ยวเขาก็เปิดไฟด้วยกลางคืนวิวดีมาก ธงโบกสะบัด
ตามแม่น้ำ
ชาติไทย
นี่บรรยากาศดีมากนี่
คอนโดเยอะเนาะ
ตึกรามบ้านช่องตึก
คอนโดคอนโดเยอะ
สู ง
คอนโดเยอะ คอนโดหลายรูปแบบเนาะสวยๆทั้งนั้นเลย คอนโดเขาหลายรูปแบบสวยๆทั้งนั้นเลย
ตรงนี้มี ร้านคาเฟ่ บรรยากาศริมน้ำดีมากเลย
ตรงนั้นสร้างเมื่อกี้ถ้าฝั่งนั้น
ให้คนขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้นี่